สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์หยิบยกเอาโพสต์ ของสุวิทย์ทองประเสริฐหรือฉายาพุทธอิสระในสมัยที่บวชแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยที่จังหวัดนครปฐมเนี่ย ขึ้นมาเป็นข่าวนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวบอกว่าพุทธอิสระสวดยับความเท่าเทียมไม่มีอยู่จริง ค่าตอบแทนสสสวกับค่าอาหารเด็ก เนื้อหาใจความเริ่มต้น ไทยโพสต์บอกว่าอย่างนี้ครับ นายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือฉายาพุทธอิสระ ซึ่งเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐม สุวิทย์ได้โพสต์ข้อความใน Facebook เรื่องความเท่าเทียม เป็นธรรมทั่วถึงมีอยู่จริงหรือ โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ งบประมาณในปี 2566 เนี่ย ค่าอาหารและสวัสดิการของสส เงินเดือนและก็เงินเพิ่ม เริ่มที่เงินเดือนของประธานสภาผู้แทนราษฎร มีเงินเดือน 125,590 บาท รองประธานสภาผู้แทนราษฎรและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรได้รับเงินเดือน 115,740 บาท สสมีเงินเดือน 113,560 บาท คนที่เป็นกรรมาธิการมีเบี้ยเลี้ยงวันละ 1,500 บาท คนที่เป็นอนุกรรมาธิการมีค่าอาหารและค่าเครื่องดื่มวันละ800 บาท สสในวันที่มีการประชุมสภามีค่าอาหารรวมทั้งสิ้น 72,031,000 บาท เฉลี่ยแล้วค่าอาหารของสสตกวันละ 1,000 บาท อาหารเลี้ยงรับรองกรรมาธิการ 34,846,100 บาท ค่าอาหารเลี้ยงรับรองของวิปฝ่ายค้าน จำนวน 1,260,000 บาท รวมยอดทั้งหมดของสภาผู้แทนราษฎร รวมทั้งค่ารักษาพยาบาลด้วยตกอยู่ที่ 108,137,100 บาท กรณีที่เป็นผู้ป่วยในจะได้ค่าห้องรวมกับค่าอาหารวันละ 4,000 บาทแต่ไม่เกินครั้งละ 31 วัน เข้าห้อง ICU ได้ครั้งละ 10,000 บาทนานสุดไม่เกิน 7 วัน ค่ารักษาพยาบาลทั่วไปครั้งละ 100,000 บาท กรณีที่เป็นผู้ป่วยนอกจะได้ค่ารักษาพยาบาลทั่วไป ปีละไม่เกิน 90,000 บาท ถ้าเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินจะได้ครั้งละไม่เกิน 20,000 บาท ค่าทันตกรรมปีละไม่เกิน 5,000 บาท แล้วก็ยังมีค่าตรวจสุขภาพประจำปี อื่นๆอีกไม่เกิน 7,000 บาท ค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเช่าที่พักค่าพาหนะของสสในปี 2566 เนี่ย ยอดรวมทั้งหมดคือ 81,531,100 1,400 บาท ค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเช่าที่พักค่าพาหนะของกรรมาธิการในปี 2566 จำนวนรวมทั้งหมด 47,492,100 บาท ค่ารับรองในตำแหน่งประธานรัฐสภาและรองประธานสภาคนที่ 1 และคนที่ 2 รวมแล้ว 8 ล้านบาท ค่ารับรองผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรรวมแล้ว 2 ล้านบาท ค่าเดินทางไปต่างประเทศของประธานสภาและรองประธานสภารวมแล้ว 4 ล้านบาท ค่าเดินทางไปต่างประเทศของผู้นำฝ่ายค้าน จำนวน 1 ล้านบาทค่าใช้จ่ายเพื่อสนับสนุนการทำงานของคณะกรรมาธิการรวมทั้งสิ้น 52 ล้าน5แสนบาท ค่าจัดสัมมนาของกรรมาธิการ 39,375,000 บาท ค่าจัดสัมมนาของกรรมาธิการวิสามัญ 3,375,000 บาท ค่าเดินทางเพื่อปฏิบัติหน้าที่ภายในประเทศของกรรมาธิการ 31 ล้าน5แสนบาท ค่ารับรองการปฏิบัติหน้าที่ในประเทศของกรรมาธิการวิสามัญรวมทั้งสิ้น 12 ล้านบาท ค่าดูงานต่างประเทศของกรรมาธิการ 49,525,400 บาท พุทธอิสระบอกว่าอย่างนี้ครับ เหตุที่ต้องยกข้อมูลการเบิกจ่ายงบประมาณแผ่นดินไปให้กับอภิสิทธิ์ชนอย่างนักการเมืองว่าแต่ละปีแต่ละเดือนและก็แต่ละวันมันมากมายมหาศาลขนาดไหน แต่พวกคุณทั้งหลายจะรู้ไหม ว่าแค่ค่าอาหารเด็กชายขอบที่ต้องออกจากบ้านมากินมานอนอยู่กับโรงเรียนบางคนก็ต้องอุ้มน้องจูงหลานมาเลี้ยงแล้วก็มาเรียนด้วยก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลลุงตู่ ให้เงินอุดหนุนเป็นค่าอาหาร หัวละ60 บาท ตกมื้อละ30 บาทให้กับเด็กนักเรียนชั้นม.ปลายตั้งแต่ม.4 ม.5 และก็ม.6 แต่พอมาถึงรัฐบาลชุดนี้นับตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ยงบค่าอาหารจาก60 บาทถูกตัดเหลือมื้อละ30 บาทเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าเด็กที่อยู่ในดงในดอยมากินมานอนอยู่โรงเรียนของรัฐบาลจะต้องอดอาหารหรือถ้าไม่อยากอดก็ต้องขวนขวายหากินกันเองตามยถากรรม ถามว่าแล้วพ่อแม่ผู้ปกครองไม่เลี้ยงไม่ช่วยบ้างเลยเหรอ บอกพวกคุณก็ได้ว่าส่วนใหญ่เด็กในดงในดอยเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้อยากให้มาเรียนเพราะว่าหนึ่งมันไกลบ้านไกลหูไกลตา สองต้องการให้ลูกเนี่ยช่วยงานในบ้านในไร่ในนาเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว สามคือกลัวว่าลูกจะได้รับอันตรายเพราะว่าต้องจากบ้านมาไกลๆบางคนต้องเดินทางมาโรงเรียนไกลถึง50 กิโลเมตรถามว่าแล้วโรงเรียนแถวบ้านไม่มีเหรอคำตอบคือมี แต่เปิดสอนแค่ป.6 เท่านั้นแหละครับ หากเด็กต้องการเรียนมัธยมก็ต้องยอมออกจากบ้านมากินมานอนอยู่ที่โรงเรียนอาทิตย์หนึ่งถึงจะกลับบ้านในครั้งหนึ่งคือเสาร์อาทิตย์เท่านั้น แต่บางคนก็ไม่ได้กลับเพราะพ่อแม่ไม่มีเวลามารับหรือไม่ก็ไม่มีเงินค่าเดินทาง และถามว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ให้เงินมากินข้าวที่โรงเรียนกันบ้างเลยเหรอ คำตอบคือให้คนละไม่เกิน80 บาทต่อ1สัปดาห์ คุณก็คิดดูแล้วกันเด็กจะได้กินข้าวเฉลี่ยแล้วเนี่ยวันละเท่าไหร่ หากโรงเรียนไม่จัดอาหารเสริมให้อีก2มื้อคือมื้อกลางวันกับมื้อเย็นเนี่ยเด็กพวกนี้จะมีแต่หนังหุ้มกระดูกเท่านั้นเอง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงอาหารมื้อเช้าเลยเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเขาไม่เลี้ยงไม่มีงบ หากอยากจะกินข้าวเช้าก็ต้องขวนขวายเอาเอง แต่พอมาดูงบค่าอาหารกับค่าเครื่องดื่มของพวกนักการเมือง ตกวันละ 1,000 บาทต่อคนโอ้แม่เจ้าทำไมพวกนักการเมืองเนี่ยเขาถึงได้กินจุอะไรขนาดนี้ คิดว่ายุคนี้ปี 60 ขึ้นมาแล้วในสังคมไทยจะไม่ได้ยินว่าเด็กอดข้าวกลางวันขณะเรียนหนังสือ แต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆแล้ว เดี๋ยวภายในเดือนกันยายนนี้งบค่าอาหารม.4 ม.5 กับม.6 จะเหลือเพียงวันละ60 บาทแล้วก็จะถูกตัดไปไม่รู้ว่าตัดงบอาหารเด็กเพื่อเอาไปใช้แจกเพื่อสร้างคะแนนนิยมให้กับพวกตนเองหรือเปล่า หากจะเทียบกับสารพัดงบของท่านนักการเมืองผู้ทรงเกียรติแล้วเนี่ยมันช่างต่างกันดังฟ้ากับเหว อย่างนี้แหละกระมังที่พวกนักการเมืองชอบออกมาพร่ำว่าผมทำเพื่อประชาชน ดิฉันทำเพื่อประชาชนแล้วเด็กในโรงเรียนเนี่ยไม่ใช่ประชาชนเหรอ ประชาชนเขาก็อยากจะบอกว่าอย่าดีแต่พูดทำกันสักทีเถอะ พุทธอิสระจึงอยากจะวิงวอนว่าอย่าไปตัดงบค่าอาหารเด็กนักเรียนเลย หากจะตัดก็ตัดงบนักการเมืองหรือว่าข้าราชการที่ไปดูงานต่างประเทศหรือไม่ก็ค่าเบี้ยประชุมต่างๆที่เบิกจ่ายกันอย่างมันมืองบดังกล่าวเนี่ยมันสามารถเอามาเลี้ยงนักเรียนชายขอบได้เป็นพันๆคนเลยนะคุณ